คนละเรื่องละ
เห็นไหมครับว่าเสียงเพลงนะครับเสียง
เดี๋ยวนี้คุณเขาจะสวมมงกุฎดิฉันอยู่แล้ว
อย่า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 พอพอเห็นไหมคุณผู้ชมครับว่าเสียงเพลงสามารถที่จะเรียกว่าเพิ่มอรรถรสในการชมละครไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเพลงละครหลายต่อหลายเรื่องเหมือนกัน
วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากเจ้าพ่อเพลงละครนะคะซึ่งแต่งเพลงมาแล้ว
อืม ครับ
มากกว่าหนึ่งร้อยเพลงนะคะ
ครับผมอัจฉริยภาพจริงๆ
แต่ดังอยู่ไม่กี่เพลง
ให้เกียรติเขานิดนึงเขาอุตส่าห์มานะครับเขาบอกเขาบอกเราว่าชีวิตเขาก็เหมือนละครเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะครับเอ่อเรื่องราวระหว่างละครกับเพลงนั้นของเขาน่าจะเป็นยังไงในค่ำคืนนี้วันนี้ให้เกียรติรายการเราจริงๆเลยนะครับคุณสุทธิพงศ์วัฒนาจังหรือคุณชมพูฟรุตตี้ครับ
ลองเปิดวอลลุ่มเยอะๆที่ดังทุกเพลง ใส่แอมขยายยิ่งดังมากเลย
โอ้โหอันนั้นดังงั้นเสียงดังนะฮะ
อ่ะ
งั้นเราจะพูดคุยตรงนี้หรือจะเชิญคุณไปนั่งสบายๆหน่อยไหมบรรยากาศ
นอนเลยดี
โอ้โห
ตรงนี้เลยนะครับอ่ะเชิญเลยครับ ครับ
พี่พี่พี่
อันนี้พี่นั่งตัวกลางเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าวเข้าถึงเพลงเมื่อสักครู่นี้ดีกว่าสายโลหิต
ครับ
ค่ะ
เป็นเพลง ประกอบละครด้วยชื่อชื่อละครชื่อสายโลหิตเหมือนกัน
ละครครับ สายโลหิตครับ ครับ
นะครับมีแรงบันดาลใจจากไหนที่แต่งเพลงเนี่ย
คิดถึงพระนเรศวร คิดถึงพระเจ้าตากสิน
อืม
พอนึกไปถึงช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยก็เกิด จินตนาการขึ้นมาว่า ชีวิตของทหารเนี่ยหรือว่าชายชาตินักรบเนี่ย มันก็คือการที่ เมื่อมีศึกสงครามเราก็สละ คือพูดง่ายเดินออกจากบ้านไปเนี่ยคิดแล้วว่า อาจจะไม่ได้กลับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือออกศึกข้านึกแต่รบ ไม่นึกห่วงพะวงหลังอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
จบศึกถ้ารอดชีวิตกลับมาก็กลับมาอยู่กับครอบครัวกับลูกกับเมีย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีชีวิต แบบแบบอ่อนโยนเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดี
เป็นวรรคทองจริงนะคะออกศึกข้านึกแต่รบ
มัน ถูกต้อง แต่รบอ่า
จบศึกข้านึกแต่รัก
จบศึกข้านึกแต่รักนะคะก่อนก่อนหน้าที่จะมามาถึงจุดนี้นะคะ
ครับ
เริ่มรู้จักดนตรี จากใครยังไง
พี่ข้างบ้านข้างแฟลต
ครับ
แฟลตข้างห้องนะฮะ
ครับผม
ข้างห้องเออที่อ้ยู่แฟลต
ขางห้องข้างห้องข้างห้อง
ห้องข้างๆกันเนี่ยเขาก็มีวงดนตรีเป็นรุ่นพี่
ครับ
ไปยืนดูเขาซ้อมกัน แล้วก็พอเขาวางกีตาร์แล้วก็เข้าไปดีด พอไปดีดต้องแน่งต้องแน่งอย่างเงี้ยเขาก็คือเราก็สนใจว่าไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันมี
เออทำมันมีเสียงได้ใช่ไหมฮะ
เออกิ้งลงแล้วมันออกมาเป็นเสียงแบบที่เขาเล่นยังไงเขาก็ถามว่าอยากเล่นเหรอนะฮะพี่คนหนึ่งสองคนเขาก็ช่วยกันสอนชีวิตเด็กแฟลตเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะจะเรียกว่ามั่วสุมก็ได้นะ
อ่า
ค่ะ
ครับเพื่อนๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเริ่มเสพยาแล้วแม้กระทั่งคน พี่ที่สอนที่สอนเอ่อเนี่ยก็ติดยา
หมายถึงพี่อ่าโอเคเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนเพื่อนอยู่ในแฟลตอะไรนะฮะ
พี่คนที่สอนดนตรีเนี่ย นะฮะ เอ่อบางครั้งถึงขนาด ฉีดไปสอนไป ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่พี่เล่นกีตาร์กับเพื่อนเนี่ยนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงเป็นอยู่คนเดียว พอมันมีเพื่อนบางคนที่จะมาชวนเฮ้ยเอาเปล่า
อืม ไปเปล่าอ่าลองหน่อยอ่า
เอาเปล่า เอาเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้เพื่อนคนอื่นก็จะเฮ้ยมึงอย่าไปชวนมันดิ
เออ
เดี๋ยวมัน เล่นแล้วมันเมาแล้วใครจะเล่นกีตาร์ให้มึงฟัง อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นโชคดีไป
อ๋อ โชคดีนะโชคดีนะ
คือเขาเอาเราไปเป็น entertain entertainer
เนอะ เออ
ใช่ไหมฮะก็ก็ถือว่าเออเป็นโชคดีไปทีนี้พออายุสิบสี่สิบสองสิบสามสิบสี่เนี่ยพี่ก็ไปถ่ายโฆษณานะฮะประประมาณสองสามปี
อืม
แล้ว พอ อยู่มศสาม
อืม
ก็ตั้งวงกับเพื่อน
อืม
จากวันนั้นแหละคือเล่นดนตรีเป็นอาชีพตอนอายุยี่สิบห้าก็แยกวง
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นแถลงข่าวบอกสื่อว่าอะไรเลิกเลิกคือเลิกเฮ้ยเลิก
อืม
แล้วก็เลิก
โอ้ artist มาก
ก็ยังคิดคิดอยู่ว่าเออจะทำอะไรดีต่อพอดีเป็นช่วงที่ทางบริษัทดาราวิดีโอ
ครับ
นะครับที่อรวรรณสังบริบุตร
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็โทรมาชวนเพราะว่าพี่ออนเคยทำงานกับ กับ อาร์ เอส
ค่ะ
รู้จักกันก็โทรมาบอกว่าชมพู
ครับ ครับ
แต่งเพลงให้พี่หน่อยได้ไหม อ๋อได้ครับพี่ว่างอยู่ครับตกงาน
ได้พี่ จัดไป
ค่ะ
พี่เอากี่เพลงได้เดี๋ยวจัดให้เลย
ครับ
อาหลังเรียกเข้ามาให้ชมพูมาคุยกับอาหลัง
ก็เลยเข้าไปหาลัง
ก็เลยเข้าไปหาอาหลังวันนั้นอาหลังถามว่าเคยดูไหม คู่กรรมบอกเคยดูครับเวอร์ชั่นของคุณโอวรุฒกับคุณจินตลา เขาบอก แล้วเก็บอะไรได้บ้าง ไหนลองเล่าซิว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอ๋อมันเป็นความรักของคนสองสัญชาติสองศาสนาสองสถานการณ์ ที่ตอนแรก มันเจอกันแล้วมันก็เกลียดกัน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านไปทำให้เริ่มรู้จักกันเริ่มมีความเข้าใจแล้วก็รักกัน แต่ดวงชะตาโชคชะตาฟ้าลิขิต
อืม
ก็ เหมือนนรก ชิงชังสวรรค์กลั่นแกล้ง
อืม
ทำให้ เเขาต้องไปประสบกับ เทรจิดี้คือโศกนาฏกรรม
ครับ
แล้วเขาก็สัญญากันว่า เมื่อ ฝ่ายชายโกบุริตายไปแล้ว เขาจะไปรออังสุมารินอยู่ที่ทางช้างเผือก
อำเภอ
ส่วนอังสุมารินก็เลยบอกให้ฟังเหมือนกันว่ามีตำนานของไทยเหมือนกันว่า ดวงวิญญาณของหญิงสาวที่จะรอคนรักก็จะกลายเป็นหิ่งห้อยอยู่ใต้ต้นลำพู
อืม
อาลาบอกเออนั่นแหละ
ก็เลย
คือมันต้องเอาเอาเรื่องราวในในนั้นมาผูกเข้ากับเพลง
ก็เออนั่นแหละนั่นแหละที่พูดมาเนี่ยแหละ
แค่นั้น
เนี่ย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 เอาไปเขียน
แค่นั้นนะ อย่างนั้นเลย
อ๋อเหรอครับอืมแล้วเขาบอกด้วยว่าเอาคำนี้ไว้ด้วยนะไอ้ดังนรกชิงชังสวรรค์ กลั่นแกล้ง พี่ก็อ๋อเอาอาหลังหินมาแล้วนี่
อืม
มาเลยคำแรกดังนรกชัง
แล้วเราช่างลือสวรรค์แกล้
นั่นแหละครับ
ค่ะพี่ชมพูคะนอกนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วมีมีเรื่องอื่นไหมคะที่แต่งแล้วชอบอีก
อุ้ยชอบทุกทุกเรื่องอะครับ
มีอะไรบ้างครับปริศนา
เอ่ออุ้ยอันนี้ก็ชอบนะครับกนกลายโบตันดวงตาสวรรค์
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เอ่อหลังๆจริงๆมีเยอะอ่ะ
รัตนโกสินทร์
อ่า
ยาติกาแล้วฮะ
อู้อันนี้ชอบมาก เพราะว่า เป็น มันเหมือนกับมันมันมัน follow ต่อมาฮะมันเห็นภาพมันรู้สึกได้เลยว่า เออมันมันดำเนินต่อมายังไงยังไงอะไรเงี้ย
แล้วทำไมถึงชอบเพลงยาติกา
เพราะแหม่มร้องเพราะ
คนเดียวเลยเท่านั้น
ครับ
นะฮะเอาละครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะฮะจากศิลปิน อาร์ เอส สองท่านนะครับที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็รวมทั้งพี่คิมของเราด้วยนะครับ
ก็ต้องถามตอนจะร้องเนี่ยก็ถามว่า มันเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่เผอิญช่วงนั้นเนี่ยสายโลหิตเขาดังแล้ว
อืม
เราก็ได้รับรายละเอียดมาว่านี่จะร้องภาคต่อของสายโลหิตนะเป็นเรื่องของคนที่พลัดพรากจากกันคือ
ครับ ครับ
เทือกเขาเหล่ากอเดียวกันแต่แตกกระสานซ่านเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำความเข้าใจของเรื่องแต่ว่าเพลงเนี้ยที่ยากมากคือมันเป็นเพลงกึ่งพีเรียด แล้วมันกึ่งการร้องมันต้องมีเอื้อนแบบไทยซึ่งไม่เคยร้อง
ต้องร้องแบบไทย
แล้วนอกเหนือนอกเหนือจากเพลงเพลงที่เป็นเพลงละครพีเรียดเพลงอะไรพวกเนี้ยความรักเนี้ยผีผีมีแต่งไหมคะ
ครับ ถ้ามีมีมี
ละครผีผี
ผีนี่ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันเรื่องที่ชอบก็จะเป็นทัดร้องอีกนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
เรื่อง
เรื่องพูดพิศวาส
อ่า
คุณทัศน์กับคุณนิ้งครับเล่นเองร้องเองเพลงนี้ขอบอกเลยนะครับ
นิ้งครับผม ร้องเองครับ
ว่า
รักมาก
วันนี้นี่อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ต้นฉบับเลยนะฮะเราได้ฟังกันเต็มๆเลยนะครับวันนี้นะต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่แหม่มพัชริดาวัฒนานะครับแล้วก็
ค่ะ
โอ้ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณทัศน์ณัฐโกทุงมากๆครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญคุณทัศน์เลยนะครับ
ครับ
ร้องไห้ไหมคะ
ร้องครับร้องอยู่เป็นชั่วโมงคือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าเพลงนี้รักมากเพราะว่า
ค่ะ
มันแต่งออกมาจากชีวิตจริง
ค่ะ
วันที่แต่งเพลงนี้ หันไปมองเขาอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ชีวิตของเรากับเขาเนี่ยมันคล้ายๆกับเรื่องในละครนี้เลย แล้วทุกครั้งที่ฟังเพลงนี้พี่จะนึก นึกถึงเขานึกถึงวันที่วันนั้นหันไปมองแล้วเขานอนอยู่บนเตียง แล้วเราก็ คือที่ร้องนี่ไม่ได้เศร้าอะไรเลยนะมันเป็นความตื้นตันไม่เป็นความสุข นะครับมีแต่ความสุข ร้องไห้เพราะมันมีความสุข
ครับ
กับความรักที่เรามีกับกับความรู้สึกชื่นใจกับภรรยาของเรา
ครับ
ครับ ว่าเราคิดไม่ผิด แล้วก็จะพยายามทำให้เห็นว่าเขาคิด ไม่ผิด
ผมเชื่อว่าเขาคิดไม่ผิดแน่นอนแล้วครับ
ค่ะ
เขาเลือกคนถูกแล้วล่ะครับ
กับผู้ชายอารมณ์ดีคนนี้นะคะเรื่องราวต่างๆ ที่ยังน่าประทับใจยังมีอีกในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นนักมายากล นะฮะเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นเพลงที่มีความทรงจำกับผมตอนเด็กๆใช่ไหมฮะเราจะแบบเอ้ยเห็นคุณพ่อร้อง
อืม ทันด้วยเหรอครับอ๋ออ๋ออ๋อ
เห็นคุณพ่อร้อง
พูดพูด
อ๋อ
นะครับ
เขาเป็นคนต่างด้าว
ผมเป็นคนต่างต่าง
อ๋อ
บ้านเนี้ยเขาเป็นคนต่างด้าวไม่ไม่ได้เป็นต่างด้าว
ต่างประเทศ ต่างด้าว
เพราะว่าคุณแม่ฮ่องกงคุณพ่อเซี่ยงไฮ้และเขาลาว
อ๋อ คุณพ่อสี่คนเก่งหรอ
และเป็นเพลงประทับใจตอนเด็กๆแล้วอย่างอย่างที่พี่ชมพูนะครับตอนเด็กๆมีเพลงที่แบบว่าประทับใจ
อ่าฮะอ่ะ ก็เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นี่ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นช่วงโตขึ้นมาหน่อยละนะครับแต่ว่าถ้าช่วงเด็กๆเลยเนี่ยพี่ชอบหน้ากากเสือ
ครับ จำจำได้ไหมฮะ
จำจำเออนี่
เอาจำได้ไหม
เอ่อถ้าเพลง
นี่จำไม่ได้นะ
จำจำ
มีสักนิดนึงได้ไหม
จำได้นิดเดียวเพลงเร็วมันจะเมโลดี้อะไรนะอิชิเค
อ่ะลอง
บาโซโน ดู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 อะไรเงี้ย ส่วนเพลงเพลงเพลงช้าก็จะ
นี่นะฮะ
อาซาซาคาอิฮิโกริคุราเนโร อะไร อะไรแบบนี้คือเป็นเมโลดี้ที่เราฟังแล้วคือแปลไม่ออกภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
ครับนะก็มันเพราะอ่ะฟังแล้วมีความรู้สึกเลยว่า เศร้าอ่ะ
ก็คือนั่นคือเพลงหน้ากากเสือนะฮะที่ตอนเด็กๆนั้นมีความผูกพัน
ครับ
นะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่ชมพูนะครับตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่ละมาบริหารค่ายเพลง
ครับสำหรับที่ อือ
ถามหน่อยนะครับเป็นผู้บริหารค่ายเพลงนี่คือวันๆมีภารกิจอะไรบ้างครับ
ในส่วนใหญ่ๆจะเรียกว่าถ้าเป็นผู้บริหารก็คือคอยดูเรื่องของภาพรวม
ครับ
ค่ะ
นะครับของค่ายเพลงที่เราทำอยู่ ให้มันให้มันมีความชัดเจนว่าแต่ละค่ายแต่ละ segment เนี่ยคืออะไรยังไงแล้วก็ แยกแยะแยกแยะให้ถูกนะครับเราก็พยายามทำให้งานออกมาดีมีคุณภาพ
ค่ะ บริหารผู้ใหญ่เนี่ยพอว่านะ
ฮะ
ที่บริหารกลุ่มเด็กๆอ่ะที่เรียกว่ากลุ่มคามิกาเซ่
อ๋อจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า
เป็นยังไงคะ
เอ
วุ่นมือไหม่
อ มันวุ่นวือมากเลย คนละแบบกัน
ค่ะ
จริงๆจะบอกว่าบริหารผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาก็ไม่ใช่เพราะว่าบริหารผู้ใหญ่ก็มีปัญหาแบบผู้ใหญ่ บริหารค่ายค่ายเด็กก็จะมีปัญหาแบบเด็กๆปัญหาของค่ายเพลงเด็กก็คือเขาจะซนเขาจะอยากเรียนรู้อยากจะทำอะไรไอ้นู่นนี่เราก็ต้องคอยดูว่าสำหรับพี่เนี่ยจะไม่ไปปิดกั้นเรื่องจินตนาการ จะ ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็คอยบอกเขาว่าอะไรถูกอะไรดีแล้วอะไรยังไม่ดีจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็คือเราเคยเป็นเด็กมาก่อนเราเป็นวัยรุ่นมาก่อน
เราก็รู้
เราไม่เคยเป็นคนแก่
เรียกว่าใช้ความเป็นเป็นเป็นเด็กที่ผ่านมานะคะมา
ครับครับ
มาทำความเข้าใจกับเด็กในรุ่นรุ่นนี้นะคะวันนี้นะคะกลุ่มเด็กๆคามิกาเซ่
ครับ เคย
ตรงนี้นะคะมาดูความน่ารักสดใสและสนุกสนานของคามิกาเซ่ค่ะ
อย่ามาทำอะไรฉันไม่กลัวยัง ยอมไม่กลับนะ
มาเลยขึ้นมาเลยครับทั้งหมดเลยครับขอต้อนรับนะฮะกามิกาเซ่น้องๆวัยสดใสนะครับ
ทีมนี้ชื่อทีมอะไรคะ ที่มา
Chaotic ครับ
เคโอติกนะคะจะถามใครก่อนดีโหหลายคนเหลือเกินนะคะ
เดี๋ยวแนะนำนี่ทีม Chaotic ใช่ไหมครับ
ใช่
มาฝั่งสาวๆน้องเฟย์น้องฟางน้องแก้วใช่ไหมฮะ
ค่ะเคโอติกเฟฟางแก้วแล้วไปไหนนะคะ
เฟย์ฟางแก้ว แก้ว นี่คนนี้มาเป็นพายุ
อันนี้ไม่ใช่ลมพัดแต่เป็นพายุ
ครับก็พายุครับ
พายุนะคะแล้วข้างๆล่ะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะหวายค่ะ
คนนี้ อ่ะต่อมาเลยครับ
พวกเราชิลลี่ไวท์ช็อปค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เขาดุไหมลูก
ไม่ดูครับก็ก่อนพวกเราออกอัลบั้มพี่ภูก็สอนพวกเราร้องเพลงอยู่
อ่าครับผม
ใช่ก็จะนั่งตะโกนกันอยู่ในห้องนะครับก็เป็น
ดังมากเลยครับผม
ใช่เป็นวิธีสอนที่แปลกไม่เหมือนใครเลย
ค่ะพี่ชมพูนะคะนอกเหนือจากมีพรสวรรค์ที่ใช้ในการแต่งเพลงละครมามากมายแล้ววันนี้ยังเผื่อแผ่พรสวรรค์นั้นมาแต่งเพลงพิเศษให้กับรายการคืนนี้วันนั้นของเราโดยมีน้องๆกามิกาเซ่นะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจะเป็นเพลงอะไรนั้นพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ถึง ถึงวันนี้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายฉันรอยยิ้มและรอยร้องไห้จะถึงยังไงมันก็พาเรามาที่นี่คืนนี้ วันนั้นพูดคุยเรื่องราวที่ผ่านมา ปนเปสัพเพเหระ พิธีกรเฮฮามีสาระ ทินก็ชอบเก๊กหล่อ ว่างๆก็ชอบโดนยิงทิ้ง ชอบ เป็นข่าวข่าว ข่าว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  ทำไมถึงข่าวอย่างนี้ได้ อ่ามาแล้วถึงพิธีกรผู้หญิงแล้ว
ไหนพี่คิมบ้าง
คิมกระรั่วโกะหืน ขึ้นคานโสดแต่ไม่สด ข้าวไม่กินชอบกินแต่หญ้าอ่อน อ่อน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  ทำไมชอบกินแต่หญ้าอ่อน ทั้งรอยยิ้มและรอยร้องไห้จะถึงยังไงมันก็พาเรามาที่นี่คืนนี้ วันนั้นพูดคุยเรื่องราวที่ผ่านมา ปนเปสัพเพเหระ พิธีกรเฮฮามีสาระ ย้อนเวลามาคุยเรื่องวันนั้น กันคืนนี้
บอกแล้วว่าเข้าเป้า ดังๆนะฮะ คุณชมพูฟรุตตี้นะฮะน้องๆกามิคาเซ่อันนี้คือเพลงเพราะๆนะครับที่พี่ชมพูแต่งให้กับเราให้กับรายการนะครับ
ค่ะ
ผิดถ้าถ้าอะไรเกินเลยขออภัยด้วยครับ
น่ารักมากๆเลย
น่ารักมากๆเลยคิดคือ เรียกว่าเป็นเอ่อเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆนะคะแต่งเดี๋ยวนั้นเห็นเดินถือกระดาษขีดอะไรสักอย่างหนึ่งเด็กพวกนี้ก็จะจับเมโลดี้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเอ่อ น้อยนะน้อยคนนะที่จะฟังครั้งสองครั้งแล้วจับเมโลดี้ได้นี่แสดงว่าชาวกามิกาเซ่ของเรานี่ก็บอกว่ามี
เราเป็นทีมเวิร์ก
เป็นทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็มีมีมีเขาเรียกเอ่อมีอนาคตไกลนะคะดิฉันว่าคนที่จับ ทำนองได้เร็วๆนะคะ
นี่โอ้โห
ขอให้
ขอบคุณ
นี่คือ
ดังๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณจริงๆนะพี่คิมนะในฐานะเป็นนักร้อง
ครับ ระดับระดับพี่คิมชมแล้วต้องถือว่าเป็นมงคลชีวิตเลยนะอืม
โอ้ยต้องเริ่มถึงขนาดนั้นก็ได้
คุณคะ
เขายังไม่ได้ยังมีชีวิตอยู่
คุณทินคะเขาจะเอาสายสิญจน์มาล้อมดิฉันไหมคะ
ใกล้แล้วล่ะครับพี่คิมครับ นะฮะวันนี้นะครับรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อนะฮะเพลงละครโทรทัศน์เลยนะครับคุณชมพูฟรุตตี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ